แรงครับวันนี้ไอ้นู่นยิบยิบหลักยิบไอ้นี่ยิบหลัก
เอาดึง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 
มา
ปลาดึงปลาดึงปล่อยจะแล้วมึงเอาติด
ลองยุ่งไหมนี่วัดอืมยุ่ง วัดอืม
เดี๋ยวจะก้อน
อืม สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาตกปลาที่กระชังเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะใช้วิธีลอยเหยื่อครับไม่ใส่ตะกั่วนะครับน้องเข้ามาตกก่อนแล้วครับนี่ครับ โชว์ปลาน้องก็หน่อย มันตกได้เยอะแยะเลยเห็นไหมครับเป็นปลาขี้ตังไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยครับเดี๋ยวผมมาตกบ้างครับ อยู่ไหมอยู่แล้วอุ้ยหอยหอยหอยโอ้ยมันอยู่แล้วเห็นไหมครับอยู่อีกแล้วครับ อะไรขี้ตังหน้าแห้ง นี่มาอีกแล้วครับ อืมมาแล้ว เห็นไหมครับเปิดกล้องยังไม่ทันเสร็จได้ปลาแล้ว มุมกล้องอาจจะไม่สวยนะครับวันนี้เพราะว่าผมเลือกที่วางมุมกล้องไม่ได้ครับ แล้วก็วันนี้ที่พิเศษนะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณเปรม จากพีเรลลี่นะครับแล้วก็ท่านผู้จัดการที่มอบหมวกพีเรลลี่สวยๆให้ผมมาใส่ครับแดดร้อนครับช่วงนี้ต้องหาหมวกดีๆใส่ครับนี่ครับสวยครับชอบครับขอบคุณนะครับทั้งสองท่าน มาครับลองดูวันนี้ตกปลาโดยวิธีลอยเหยื่อกันครับนี่ผมเก้ๆกลางๆหน่อย เดี๋ยวถ้าเกิดหามุมกล้องดีๆได้เดี๋ยวค่อยหาที่วางใหม่นะครับ อย่าหลุดอีกนะกล้อง เสร็จเลยเมื่อกี้กล้องจะหลุดครับเกือบตกจากขาตั้งครับ มาลองดูครับ ผมใช้เหยื่อปลานะครับเหยื่อกุ้งก็มีครับแต่ว่าน่าจะปลาดีกว่านี่วัดชนเนี่ย
ต้องวัดต้องวัดแรง
วัดออกข้าง วันนี้ผมเลือกใช้แบตเบอร์เจ็ดเลยนะครับแบตใหญ่เลยนะครับ ไม่รู้มุมกล้องเป็นไงบ้างครับถ้าเหอะ มาลอยเหยื่อตกกัน
ตรงไปไปต่อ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 
เนี่ยลอยเหยื่อนี้ไม่ต้อง ดูไหม นี่ครับลอยไปครับไม่ต้องมีตะกั่วนะครับ มันก็กินเองแหละ อยู่
ไม่อยู่ โอ้ ไปนะ
อยู่ต่อแล้วเนี่ย ต่อแล้วครับ นั่นดึงเลื่อนไหม
อืม
แต่เบ็ดพี่ใหญ่ไง หมดหมดแล้วมั้งอ๋อยังไม่หมด
ไม่หมดหรอก
อยู่ไหม อยู่
อยู่แล้วเออ
มาแล้วครับโอ้แรงด้วย
โอ้แรงด้วยเออ
โอ้ อะไรเนี่ย เอ้าตาจงโอ้หลุดมาใส่นี่วันนี้หล่นไปแล้ว
เอา เอา
หลุดครับลงมาใส่นี่พอดีครับแล้วก็หล่นหายไปแล้วครับบ้าแล้ว ปลาตาจงเลยตัวใหญ่ด้วยเดี๋ยวเปลี่ยนเบ็ดเป็นเบอร์สี่ก็ได้วะ โอ้ปลาตัวแรกเป็นปลาที่ดวงดีมากครับอะไรนั่น โอ้ ตัวใหญ่นะ
ไม่อยาก
แรงดีตาจงเดี๋ยวขอเปลี่ยนเบ็ดเป็นเบอร์สี่นะครับ บ้าไปแล้ว อดสาไปใส่ตะกร้าไอ้สวิงแล้วยังหล่นไปอีก ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นเบอร์สี่แล้วนะครับมาครับปลาตัวแรกเป็นปลาที่โชคดีมากครับ ลองสวิงแล้วยังออกหลุดออกไปอีก เอาเร็ว
อ๋อ
อะไรวะนี่ เอ้ยไปใช่แล้ววันนี้ เอานั่งอย่างนี้ก็ได้วะ นี่มันจะนั่งยากไปถึงไหนวันนี้ นะเอาเลยเอาเลยเอาเลยเออช่วยใช้หน่อยเหลือตั้งหลายวันแล้วนั่นน่ะ
ไม่ เกียว
อืม
เกียวเกียวต้องก็ได้ได้ใช่ไหม
ได้เกี่ยวเลยเกี่ยวทั้งตัว
ไม่ตายอย่างไรวะ
เออต้องแบบตาใหญ่ถ้าตาเล็กมันไม่ได้
ลอยลอยลอยไปก่อน
อืม อ่ะ ผมจะนั่งยากหน่อยเดี๋ยวค่อยจัดการลอยเหยื่อเหมือนเดิมครับ ว่าบอ ถ้างั้นต้องหั่นเหยื่อให้เล็กอีกกันนี่เพราะเหยื่อมัน ใหญ่ไปแล้วถ้าเปลี่ยนเบ็ดเป็นเบอร์สี่นี่ เมื่อกี้เบ็ดเบอร์เจ็ดไง เดี๋ยวต้องหั่นเหยื่อให้เล็กลงนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เบ็ดเบอร์เจ็ดนะครับ โอ้ปลากินครับ ปลากิน วัดไม่อยู่ หมด
ตอนร้อยคู่นี้ก็กินดีกินดี
มันหล่อนอีกแล้วนี่
คนลงไม่เป็นไรอย่าให้เกาะมันแบบเดียว
มันจะยากๆหน่อยครับวันนี้ ปลาตัวแรกเป็นปลาที่โชคดีที่สุดในโลก ติดขึ้นมาแล้วลองในสวิงแล้ว รอดหายไปเลย นี่ใช้กุ้งช่วยใช้กุ้งให้หมดก็ดีนะ ใช้หมดไปเลย
ไปตรงนี้ด้วย
นี่นี่ปลาตะจองเยอะแยะเลยเนี่ย
ไม่ได้เยอะดูหรอก
เยอะ
โอ้โหดีโชคดี
ต่อแล้วนั่น ต่อเหมือนกัน โอ้ยนู่นวิ่งไปนู่นแล้ว นู่นมาแล้ว โอ้โห ปลากระมงครับ มาแล้วครับปลากระมงครับปลาแกงหอมเอาอยู่ที่ตังแล้วระวังเข้าหอย นี่มันเข้าหอยนี่เอารูดได้ไงอะ ฮะ
ไม่รู้
คันคูแล้วเนี่ย ตัวใหญ่ด้วย เสียดายกระมงครับ หลุดเฉยเลย
เดี๋ยวเนาะ
เออใหญ่สิ อะไร มันเป็นจะไหน ไม่ใช่ปลาแล้ว
ถ้าย้อน
เสียดาย
ถ้าย้อนก็ลุดก็ไม่เป็นไร
ไม่มันมีหอยตรงนี้น้องต้องระวังนี่มันพาเข้าหอยนี่ขาดเลยนะ หอยใต้โฟมเนี่ยมันพาไปเนี่ยเรียบร้อยเลยเสร็จแน่ แพ้ยับเยิน กุ้งนี้ใช้เลยนะใช้หมดเลยนะอยากให้ใช้ ลอยเหยื่อนะครับวันนี้ผมไม่ใส่ตะกั่วเลยนะครับเกี่ยวเหยื่อแล้วก็ลอยเลยนะครับใส่ลูกหมุนตัวเดียวครับ ตอดตอด ดึงแล้วดึงแล้ว วัด
โอ้โห
อืมอืมวิ่งไปนู่นแล้วนู่น
เลยเอาเลยเข้าก่อนให้ได้ปลาก่อน
แล้ว อะไรนี่ อ๋อขี้ตัง
ว้า โอ
อ่าขี้ตังครับ
้
ขี้ตังพริก ตังพริกขี้ตังพริก อืม ตัวนี้เป็นขี้ตังพริกนะครับ อืม ดึงสายตึงเลยมันมือดี <laughs>
แต่จังหวะเอง
เออมัน มันมันมันความรู้สึกไม่เหมือนตะกัว นะ ดู ดึง ดึงแล้วปล่อยดึงแล้วปล่อย ปลากินอยู่เนี่ยพาสายขึ้นบอลอยู่นู่นเห็นไหม เนี่ยเนี่ย อ๋อมันเป็นปลาฝูงมันรุมเหยื่อเราอยู่ไง <laughs> เนี่ยนะมันรุมกันทั้งฝูงเลยนั่นน่ะ นี่แต่กดฟิว นู่นพาไปนู่นแล้วนู่น
เอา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 
นู่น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  ปลาพาไปนี่แล้วครับ มันคาบวิ่งไปนี่ไง
อ๋อ
ปลาเล็ก ผมยังใช้วิธีลอยเหยื่อเหมือนเดิมนะครับแต่ผมเพิ่มตะกั่วเล็กไปลูกหนึ่งเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันไป พันสายน้องของเขานะครับก็เลยว่าไม่อยากให้ไปพันสายน้องเขาเราใส่ตะกั่ว ลูกเล็กไปสักลูกครับมันจะได้ไม่ไม่ไหลไปไกลมากนะครับ นี่ครับใส่ตะกั่วเล็ก ลูกหนึ่งครับ เดี๋ยวมันไปพันกัน เกรงใจเหลา ไม่เป็นไรเนี่ยใส่เล็กอย่างเงี้ย
พี่ใส่ไงพี่ใส่แล้วเหรอ
ใส่แล้วไง นะ ตกเหมือนตกสปิวเลย เอา คราวนี้มันจะลงแล้ว มันไม่ไหลไปนู่นแล้ว คราวนี้ไม่ไหลแล้วครับ นี่ดูดูกินนี่ใหญ่นะนี่ไม่ใช่เล็กนะ วัดนี่มันวัดไม่ได้ เอาให้ดึงเลย เอาเอาให้สบายใจ สุดเอาเอาเอา เอาทา ทานเลย สวยงามตามท้องเรื่อง มาแล้ว เอาพันเอาพันแบบน้อย ออกมา
ไปมา
บางเหม
อ๋อ มาแล้ว
เร็วบางเร็ว ไม่แน่เพิ่งมาถึงนี่ ไอ้น้องนี่เอาไปเสียนัดแล้ว เป็นทุ่งเลยบางเอ้ย ไม่น้องเขาเอาไปเป็นทุ่งเลยเพราะมันเพิ่งมา ผมเพิ่งมาบาง
เอามาได้ตามใจ
คราวนี้วัดไม่ต้องกลัวหลังคาแล้วครับ วัดได้แล้วเห็นไหม ตอนนี้ผมไม่ต้องกลัวหลังคาแล้วครับตาจงครับ มาแล้ว ตาจงครับผม เออเขายังชั่วหน่อย สวยซ่า ไม่น่าเป็นไอ้ซ่าไอ้ซ่าไอ้ซ่าตุ้นเหมือนนาเลย
อย่าทดๆนะ
ครับ
หาตรงสั่งกงไปแล้วมึงนี่กินมัดลงจึงมัดลงจึงมัดนะ
ไม่ได้ปลา
อืม
ปลาได้กินไข่ตันเนี่ยดึงนักแล้ว แต่ไม่วัด
อย่าแคบอย่าแคบเดี๋ยวไปด้วย
อืม อยู่เลยบัง
เฮ้ย
เอานู่นเลยบัง
ตังตัง
ที่ตังไว้บัง
ตังอืมขาด
เอาลูด
เลือดโอ้ตัวเละใช่วะ
ลูดแล้ว ก็พร้อมตัวแรกก็ลูดแต่เดี๋ยว
โอ้ ตัวเละเลือดแล้วติดไม่นัดเลย
ไม่ใช่ปลาเรา
ปลากล้องเนาะ
ปลาเขาถ้าปลาเราก็คือนั่นแหละ
ที่ตังไหนไหนให้ตัวเดียวฮะ
เห็นเห็นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นเดียวไหน
มาแห้ง
หน้าแห้งหนังแห้งอยู่เลย
นางคนตกนางแห้งเลย
หนังแห้งอยู่เลย ตัวเละโอ้ยตัวเละโอ้ย
ใหญ่กว่านั้นเดี๋ยว
เออ
แต่ว่าริดแกวิทแรงกันบางเรื่องแค่แค่เลยแต่คืนนอน เอาแล้วอยู่ ไปใต้นู่นแล้วไปใต้นู่นแล้ว ไอ้ขี้ตังพริกอ๋อไม่ก
มงมงมง
ระมองกระมองกระมองกระมอง
เออ
สวยสวย
สวยมงขาวอันนี้จะเป็นมงขาวเลยตัวนั้นนะ
อืม เฮ้ย
ไม่ต้องวิ่งแล้ว
ตรงนี้ด้วยเลย ว่ามันมันจะเอามาใส่นี่ไงมันแล้วมันรู้
เออ
เดี๋ยวกูกู้บาดึง
ไม่ต้องหรอกพี่นั่งแล้ว
ไม่แล้วใส่อะไรอ่ะเดี๋ยวไปให้
ไม่แหละคนเอาคนเดินไปเอง
ไม่มาเป็นไรเดี๋ยวเอาให้ โอ้ แล้วได้นักแรงแล้ววันนี้ไอ้นู่นยิบยิบหลัดยิบไอ้นี่ยิบหลัด
เอาดึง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 
อ๋อ
ปลาดึงปลาดึงปล่อยจะแล้วมึงเอาติด
โอ้ยุ่งไหมนี่วัดอืมยุ่ง
เออ
อ๋ออ๋อได้แล้ว
คิดตังคิดตังเดี๋ยวก่อน
ตังมองมอง
มอง
มองกระมองครับ
โอ
อันนี้มงเข้าม้งปลาเว้เนี่ย
ใส่สวยครับ แสดงว่ามาเป็นฟุ้งไว้บางอันนี้
เออ
กระมองใส่สวยเลยครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมองมาเป็นฟุ้งเลยนี่ มองนี่ ใส่ช่างเดียวเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เอาเลยเอาเลย
โอ้ยเลาะนี่ก็ปามที่ผัดนะ
ไวแก ไวแกงไวแกง
อืม มองเปล่าไว้บังเออ
มงปลาไว้นะเป็นมงปลา
น่า
อยู่เลยบัง อยู่แล้วโอ้มองไม่ได้แล้วบังเออมาเป็นฟุ้งเลยรีบลงเลยน้อง
โอ้โห นะ จับปลาไม่อยู่เลยน้อง
เออ
โอ้
มองเปล่า
ไม่ใจมงไม่บัดวัวโอ้มงก็ไม่ดู
มองไม่ได้บังเออ แล้วพอปลามาใต้ข้าวย่อง อืม
อ่าวันนี้ไม่ใจมง
อ๋อข้างไฟย้อย มันบัดอ้อใช่ไหม
มาแล้วครับพี่น้อง
โอ้ข้างปานสวยเลยครับของบางครับข้างปานเกือบครึ่งกิโลครับ
โอ้
ใช่ใหญ่ร้อยข้างข้างไฟนั่นบาง เอาเอาไปแล้วเหรอ
ไม่เป็นไร
โอเคพี่ไม่ทันโทษที
พอดีครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พอดีครับพอดีครับ
วันนี้อะ
กินมากินมาไม่ติดตรงนั้นนะ
ไม่เบาวะ
กินมากินกลองมาไม่เกี่ยวนะ
เอาไม่กินเอาไม่กินโอ้เบาอยู่บนวันเนาะ
โอ้นั่งนี่ได้พ้นเว้ย
โอ้
ภาพยนตร์นี่ต้องตัวแล้ว
ภาพยนตร์ปลานะ
เออ
โอ้ยใหญ่หญิงกลางไฟนี่
เฮ้ยดึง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 
พอดียาพอดียาช่วยแล้ว
ฮะ
ดึงดึง
ดึงอีกแล้วเหรอ
ดึงดึงดึง
ลาดึงเด้อ ดึงดีวันนี้
กำลังจะเดินไปนั่นก็ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กล้องมันเปิดนานไปแล้วไง ปลากำลังเข้าเลยครับ ข้างปานของบางครับตัวใหญ่ครับตัวนี้เป็นข้างปานไซส์ใหญ่เลยครับ
เอ๊ะคลับน้ำเดียว
หกโมงครึ่งครับก่อนกลับบ้านครับเหยื่อเหลืออยู่ประมาณสิบชิ้นตกให้หมดเลยครับ ตัวใหญ่แล้วมั้ง
เยอะๆอย่าพุดดักพุดเลยก็ผมผมรู้เลย
ไก่กินผมก็ตัวใหญ่มันลุดจ้ะ
มาหากุ้งไงนี่
ครับ ไม่รู้ผ่านไปเลยยัง
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วลงไปนี่
เราลุยกันต่อ ไอ้นั่นน่ะหั่นบ้องคราวนี้ไอ้ใต้ตาลนั้น หั่นเป็นบ้องบ้องนั้น หั่นเป็นบ้องเป็นบ้องเป็นบ้องเกี่ยวเลย อืม
คนก็ตกด้วยไหมนี่
ไม่ ไม่อะ
ตกไม่ตก
ไม่เอา
นั่นน่ะลงในน้ำอยู่
ลงเม็ดไหม ก็ลงเม็ดที่มอส แต่เดียวตัวใหญ่บ้าง
จับปึ๊ดดูเร็วก็ผม
มันมาเป็นฟู่เลยแสดงว่านะ มาพร้อมกันนะ ไม่รู้พรไปแล้วยัง ได้กินข้างนี้ ย้อน กันอีกสักยก ใช่หรอวะ
อ่าว่าไหม ยอดเล็ก
เอาอย่างโยกบ้างเลย คนก็ตอบ
ผมบอกว่าเดียวดูเลย
ยังอยู่บ้าง
เยอะอยู่ใช่ไหม
ครับ เอาคนลองเชย วัดอืม
โอ้วันนี้มันจะพ้น
อืม
ใหญ่นักเนาะ
อืม นี่ครับปลายังอยู่นะครับ
โอ้
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเป็นอะไร โอ้ มา โอ้ไม่ไก่เข้าเอ้กับเยอะพอนะ
โอ้เรียบร้อยครับขี้ตังใหญ่ครับเป็ดเบอร์สี่นะครับ เกือบโลไว้
เออ
ครึ่งโลได้ ฝนตกด้วย
อย่างปึ๊กลุย
โอ้ใหญ่ครับตัวนี้
มาเน่าเลย ไปกับข้าวมา
เอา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 
นี่ครับขี้ตังไซส์ใหญ่เลยครับ ยังปึ๊กเลยบัง กลับแล้วนะครับวันนี้ครับหกโมงสี่สิบครับฝนตกด้วยครับเหยื่อสุดท้ายลงไปแล้วไม่รอนะครับเดี๋ยวฝนตกครับให้ดูปลาวันนี้ครับเราก็ได้ปลาขี้ตัง ไซส์สวยๆแล้วก็มีกระมงครับพอได้แกงแล้วครับผมกับวันที่ลอยเหยื่อตกนะครับไปก่อนครับคลิปนี้สวัสดีครับ